สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์ สำหรับการอ่านดวงทำนายไพ่ยิปซี เป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาและราศี เป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรัก ของชาวธาตุลม ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุม ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ปี 2568 ความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเราสามคน ความสัมพันธ์ที่ยังไม่ลงเอยยังไม่ตัดสินใจ นะคะ เดี๋ยวเรามาดู คำทำนายไปพร้อมๆกันเลยในความสัมพันธ์ของ ความรัก ของชาวธาตุลมจะเป็นอย่างไรในความสัมพันธ์ Nine of Wands 9ไม้เท้า Six of Cups 6ถ้วย Ten of Wands 10ไม้เท้า The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา หลีกหนีไม่ได้ ต้องยอมรับ ในเหตุการณ์ในความสัมพันธ์ที่มันเข้ามา เพียงแต่ว่าชาวธาตุลมจะมีการจัดการยังไงในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ในช่วงตอนนี้เหนื่อยเหนื่อยมาก หนักใจนะคะ หนักใจเหนื่อยแล้วก็หนักใจในความสัมพันธ์ เก้าไม้เท้าเป็นความรู้สึกอึดอัด แต่ก็พยายามที่จะ ประคับประคองความรักความสัมพันธ์ให้มันเดินหน้าต่อไป คนที่เหนื่อยคนที่หนักใจก็คือตัวคุณนั่นเองสำหรับชาว ธาตุลมในช่วงตอนนี้ ขอไพ่ขยายความรู้สึกนึกคิดของชาวธาตุลมให้และกัน ในความสัมพันธ์ ความรัก ที่มันมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปในความสัมพันธ์ The Hierophant อยาก ไปอยู่แบบเงียบๆสักที่ บางทีหันหน้าเข้าวัดฟังธรรม เกี่ยวกับโบสถ์เกี่ยวกับนักบุญเกี่ยวกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะมีความสัมพันธ์ไปเกี่ยวกับแบบนี้ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักสำหรับชาวธาตุลมในช่วงตอนนี้คิดนานไพ่ใบนี้มันบ่งบอกว่า ถ้าคิดจะแต่งงาน หรือคิดจะคบกันเป็นแฟนเป็นอะไรอย่างเงี้ยช้า เพราะว่าเป็นไพ่นักบวช ในความรักในความสัมพันธ์ในตอนนี้ ถ้าดูในความรู้สึกของคนก็คือ คุณเป็นคนจิตใจดี มีเมตตา อบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบเป็นที่ปรึกษาให้คำปรึกษากับคนรอบข้าง หรือให้คำปรึกษากับคนรักของคุณได้เหมือนกัน ถ้าอารมณ์ แต่ถ้าพูดถึงความรักความสัมพันธ์ก็คือการที่คิดจะแต่งงานหรือชัดเจนในความสัมพันธ์อย่างเงี้ยช้า หรือไม่ก็ออกบวชไปเลย เพราะว่าเป็นไพ่นักบวช และก็9ดาบนะคะ Eight of Swords ปวดหัว ปวดมาก มีความกังวล มีความกัดกลุ่มในจิตใจ กังวล เป็นทุกข์นะคะ เครียด เครียดในความสัมพันธ์ Eight of Pentacles หนึ่งเหรียญเข้ามา ยังจะมีโอกาสนะ อาจารย์มองว่าชาวธาตุลมจะมีโอกาสในการเริ่มต้น หนึ่งเหรียญบางทีจะมีโอกาสในเรื่องของความรู้สึก ความมั่นใจ ความเชื่อใจ หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาช่วยเพิ่มความหนักแน่นขึ้นในความรักในความสัมพันธ์หนึ่งเหรียญอะหมายถึงความหนักแน่น จะมีโอกาส หรือในที่นี้หมายความว่าคุณจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่าง ของมีค่าด้วยก็ได้ หมายถึงของมีค่าของแทนใจนะคะ หรือมากกว่านั้นคุณจะได้รับในช่วงตอนนี้ The Fool จะได้รู้สึกเป็นอิสระ ไพ่ใบนี้หมายถึงคนที่เป็นอิสระ ไม่ได้กังวลในเรื่องของความสัมพันธ์ ไปเรื่อยๆ รักสนุกไปเรื่อยๆ ไม่มีจุดหมายปลายทางในชีวิต นะคะ จะได้ไม่เครียด จะได้ไม่เครียด ไม่หนักเกินไป คุณจะได้บางสิ่งบางอย่างเข้ามา เป็นสิ่งของมีค่าก็ได้ และมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอิสระมากขึ้น อยากไปเที่ยว อยากไปทำอะไรได้ตามใจ ไม่มีการผูกมัดใดๆ ในความสัมพันธ์ จะเป็นแบบนั้น สำหรับคนรักของคุณในช่วงตอนนี้ความสัมพันธ์ คิดถึงเรื่องราวในอดีต สิ่งเก่าๆที่มันเคยผ่านเข้ามา พอคิดถึงครั้งไหนก็มีความสุข มีความสุขกับเรื่องราวเก่าๆ คิดถึงคนเก่าก็ได้ คิดถึงอดีต ไม่ว่าจะเป็นสถานที่บุคคล เรื่องราวเก่าๆที่มันผ่านมา เขาคิดถึงแล้วเขารู้สึกเขามีความสุข คนรักของคุณ ขอไพ่ขยายความรู้สึกของคนรักให้ละกัน ในช่วงตอนนี้ เขารู้สึกยังไง เขาก็จริงจังนะ แต่บางครั้งในช่วงตอนนี้เหมือนกับอยากเริ่มต้นความรัก แต่เป็นการเดินทางอะเดินทางไปเพื่อที่จะได้เริ่มต้น อยู่ตรงนี้รู้สึกว่าเหนื่อยว่าเจ็บว่าปวด รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ทำอะไรไม่ได้ ถูกปิดตาถูกมัดไว้ เป็นไพ่ที่บอกว่ารับรู้และเห็นทุกๆเรื่องราวทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ทำอะไรไม่ได้ถ้าเกิดว่าทำอะไรไปคิดอะไรไปลงมือทำอะไรไปกลัวเจ็บ กลัวความเจ็บช้ำกลัวความเสียใจ และมันมีหลายเรื่องมากมายที่ทำให้เขาต้องคิด เขามีเรื่องอีกมากมายที่ต้องสะสางที่ต้องแก้ไข มันเยอะในช่วงตอนนี้ความคิดของเขา Page of Wands และเขาอยากที่จะเริ่มต้นที่ดี หมายถึงเด็กอะเด็กถือไม้เท้าเข้ามาหาหมายถึงโอกาสอาจจะได้รับโอกาสจากคนที่อายุน้อยมากกว่าอาจจะได้สานสัมพันธ์กับคนที่อายุน้อยมากกว่า เป็นการเริ่มต้นนะ เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ กับคนที่อายุน้อยมากกว่า หรือถ้ามองกลับกันก็คือในช่วงนี้อาจจะทำตัวเหมือนเด็กบ้าง ประมาณนั้นในความสัมพันธ์ Temperance เข้ามาบอกทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลง ในใจเขาก็คิดอย่างนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปปรับเปลี่ยนหมุนเวียน เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่คงที่ ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาเพราะในช่วงนี้แล้ว ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวธาตุลมและคนรักเหนื่อยเหนื่อยทั้งคู่ลำบากทั้งคู่ลำบากใจอึดอัดใจแล้วก็เหนื่อยใจทั้งคู่นั่นเอง10ดาบเอ้ย10โทษค่ะ10ไม้เท้า เหมือนคิดว่าแบกรับไว้คนเดียวคุณก็คิดอย่างนั้นคนรักก็คิดอย่างนั้นมันมีเรื่องราวที่เหมือนกับว่า ฉันทุกข์คนเดียวเหรอฉันต้องแบกรับไว้คนเดียวเหรอฉันสู้อยู่คนเดียวเหนื่อยแต่ถามว่า ความอดทนมีไหมมันก็มีนะ เพราะว่าสู้แล้วก็อดทน ก็ยังไปต่อได้อยู่ ในความสัมพันธ์ นะคะในความสัมพันธ์มันก็ยังไปต่อได้อยู่แต่ว่ามันต้องอดทนอ่ะ อดทนทั้งคู่เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ต้องอดทน นอกจากอดทนไม่พอคุณช่วงนี้ไม่ค่อยที่จะเข้าใจกันมากสักเท่าไหร่แต่ถามว่าอดทนไหมอดทนทั้งคู่ เหมือนกับสิ่งต่างๆแบกรับไว้คนเดียวสู้อยู่คนเดียวซึ่งความคิดแบบนี้คุณก็คิดแบบนั้นคนรักของคุณก็คิดแบบนั้นสุดท้าย The Wheel of Fortune มาบอก ช่วงนี้มันเป็นโชคชะตา ที่คุณต้องเจอสำหรับชาวธาตุลม มันเป็นโชคชะตาที่คุณจะต้องยอมรับ คือกงล้อแห่งโชคชะตามันเป็นช่วงจังหวะชีวิต ของคุณที่คุณจะต้องยอมรับแล้วคุณก็ต้องสู้ สู้เพื่อให้ผ่านพ้นในจุดนี้ให้มันไปได้ให้มันผ่านไปในช่วงนี้ก่อนแต่คุณก็สู้จริงนะคุณสู้คุณอดทนมาก เนี่ย10ไม้เท้ารวบอยู่คนเดียว มีความอดทนสูงแล้วก็สู้ แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ จงยอมรับแห่งโชคชะตาที่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณ ฝืนไปก็ทุกข์ มันก็ไม่ได้ดีไปกว่านี้ เพียงแต่ว่า ให้มันผ่านในช่วงจังหวะชีวิตของคุณในช่วงตอนนี้ ไปให้ได้ก่อน ไปให้ได้ก่อนนะคะ ถ้าอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้ชาวธาตุลมไหม Queen of Swords ราชินีถือดาบ ต้องเข้มแข็งอะ ไพ่ใบนี้เหมือนคนดุอะแต่ว่าคุณต้องเข้มแข็ง และคุณต้องชัดเจน อุปสรรคปัญหาที่มันเข้ามา ต้องชัดเจน มั่นใจ เชื่อใจ ทำได้ Five of Pentacles 5เหรียญ ถึงแม้ว่าจะทุกข์จะลำบากก็สลัดกันไม่ทิ้งอยู่ดี ไพ่บอกว่าทิ้งกันไม่ลง อันนี้คือตัวคุณ ส่วนอันนี้คือคนรัก ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์ยังไงก็ต้องห้อยสอยตอยตามกันไปอย่างเงี้ยเนี่ยตามหลังกันไปแบบเนี้ยนะคะลำบากแค่ไหนก็ เหมือนตัดกันไม่ขาด มันมีความสัมพันธ์ที่มันมีความลึกซึ้งมากกว่านั้น นะคะ ก็ยังตามกันไปอยู่ Justice บอกว่า ไม่ว่าจะคิดจะทำการใดๆในช่วงตอนนี้ ให้มันถูกต้องชัดเจน อยู่บนพื้นฐานของความยุติธรรมนะคะ ไม่ว่าจะตัดสินใจหรือคิดอะไรไต่ตองพิจารณาให้ดีให้รอบคอบให้ถี่ถ้วน ไม่ทำให้ใครทุกข์ไม่ทำให้ใครเสียใจไม่ลำบากใครแล้วก็ไม่ผิดนะ ไม่ผิดนะคุณจะทำได้ไพ่ใบนี้มาเตือน Chariot อัศวินนักรบ ทำอะไรก็ตรงไปตรงมาเปิดเผยแบ่งรับแบ่งสู้นะคะแบ่งรับแบ่งสู้ แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ในช่วงตอนนี้สำหรับชาวธาตุลมนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับชาวธาตุลมสู้ๆต่อไปนะคะเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้เองอดทน สำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้และกัน สุดท้ายแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องอาจารย์ Tipmanee พยากรณ์เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆมาให้ได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ